อติจิรัง นิวาเสน ปิโย ภวติ อปฺปิโย เพราะอยู่ด้วยกันนานเกินไป คนที่รักก็มักหน่าย การอยู่ด้วยกันนั้นมีหลายสถานะ เช่น อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา หรืออยู่ด้วยกันในสถานะอื่นๆ เช่น เพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนร่วมงาน เป็นต้น การที่คนทั้งหลายอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นส่วนมากนั้น ย่อมจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในกันและกันได้ เป็นเรื่องธรรมดา เพื่อนที่อยู่ด้วยกันอาจจะเบื่อหน่ายกัน แล้วเลิกคบกันไปก็เป็นได้ สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน เห็นหน้ากันทุกวัน อาจจะเกิดความเบื่อหน่าย สุดท้ายอาจเลิกรากันไปก็เป็นได้ ธรรมะที่จะนำมาใช้ในการป้องกันความเบื่อหน่ายกันนี้ เรียกว่าสังคหวัตถุธรรมมีสี่อย่างคือ หนึ่ง ทาน รู้จักแบ่งปันกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน สอง ปิยวาจา พูดจากันด้วยความไพเราะอ่อนหวานจริงใจต่อกัน สาม อัตถจริยา ต่างฝ่ายต่างสร้างประโยชน์ให้แก่กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สี่ สมานัตตา วางตนเป็นกันเอง เป็นมิตรต่อกัน ไม่เย่อหยิ่งจองหอง ถ้าทำได้ดังนี้ จะทำให้ป้องกันความคลางแคลงแหนงหน่ายกันได้